สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สายบาคาร่ามือถือนะครับ สายคาสิโนสดสายบาคาร่าออนไลน์นะครับ ใครที่เล่นบาคาร่าอยู่เป็นประจำนะครับ แนะนำให้ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผมคุณจะได้เทคนิคไปไม่น้อยเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เซียนเหมานะครับ อยู่กับโต๊ะ SA Gaming นะครับ ห้อง C01 นะครับผม วันนี้นะผมจะมาสอนเทคนิคการอ่านเค้าไพ่นะครับผมเรียกว่าเทคนิคหยีตุ้ยเออร์นะครับ เรียกว่าเทคนิคหยีตุ้ยเออร์นะครับผมเป็นศัพท์มาจากจีนกลาง นะครับ หรือว่าถ้าเรียกในแบบไทยก็คือเขาไพ่คู่2นะครับ หรือเขาไพ่2ตัดนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมในส่วนของตาแรกผมก็จัดไปที่ banker เลยนะครับผมสังเกตนะครับ จากเขาไพ่บาคาร่าทั้ง3เขาไพ่บาคาร่านะครับผมสีแดงมา3แบบนี้นะครับผมก็ รวบรวมมากับเทคนิคของเซียนเหมาด้วยนะครับฉบับของไทยเนาะครับเนาะ โอเคนะครับ ดูจากกราฟหลักแล้วด้วยเนี่ยจะเป็นรูปแบบ2ตัด2นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะจะเป็นรูปแบบ2ตัด2การเลือกห้องเล่นบาคาร่าก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมถ้าเราเลือกห้องเล่นบาคาร่าไม่ดีเนี่ย โอกาสที่จะชนะก็มีน้อย นะครับ โอกาสชนะก็จะมีน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกห้องเล่นบาคาร่าให้ดีนะครับผมก็ใครอยากรู้เทคนิคการเลือกห้องเล่นนะครับ เทคนิคต่างๆ ก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับผม ตอนนี้ก็ชนะไปนะครับผม วันนี้ผมมาด้วยงบ500นะครับ จะเดินทางไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็มาชมกัน นะโอเคนะครับ ในส่วนของตานี้เนี่ย สังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าทั้ง3เขาไพ่บาคาร่าแล้วเนี่ยสีแดงมา3แบบนี้นะครับ ผมแทงส่วนสีไปที่น้ำเงิน นะครับผม400แล้วก็กันเสมอไว้50นะครับผมมีโอกาสทายเกมอยู่เหมือนกัน นะครับทำไมถึงแทงไปที่น้ำเงินนะครับ สังเกตจากกราฟบาคาร่ารองครับเขาไพ่บาคาร่ารองครับผมสีแดงมา3แบบนี้ ผมก็จัดไปที่สีน้ำเงินทันทีนะครับแดงมา3ไม่แทงน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ผมดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักด้วยนะครับ ให้ทุกคนสังเกต จะเป็นรูปแบบ2ตัด2นะครับผมจะไม่มีเกินมา3สตาร์เลยนะครับ ของทั้งแดงทั้งน้ำเงินนะครับผมก็ไม่มีเกินมา3เลย ห้องแบบนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับตอนนี้ก็ชนะไป นะครับผมใครอยากได้เทคนิคการเลือกห้องเล่นนะครับ ก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันต่อ นะครับ มาดูกันต่อสังเกตนะครับเขาไพ่บาคาร่าทั้ง3เขาไพ่บาคาร่านะครับ สีแดงมา3เหมือนเดิมครับแทงไปที่ player นะครับ แทงไปที่สีน้ำเงิน player นะครับ ถ้าสีแดงมา3แบบนี้นะครับ ผมให้แทงสวนไป แล้วก็ดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักด้วยนะครับ ดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลัก นั้นจะเป็นรูปแบบ2ตัด2นะครับ หรือว่าเขาไพ่หยีตุ้ยเออนะครับ หรือว่าเขาไพ่หยีตุ้ยเออนะครับ ผมเป็นศัพท์มาจากจีนกลางนะครับ มาดูกันของเรา9แต้ม นะครับ อย่างนี้ไม่แพ้แน่นอนของเขา7แต้มนะครับ ตอนนี้ก็ชนะไปอีกแล้วนะครับ ผมจะค่อยๆทบไปนะครับ ผมจะค่อยๆทบเงินไปนะครับ ผม หลายๆคนดูคลิปผมก็ทักมาสอบถามกันมากนะครับ อยากให้เซียนเหมาค่อยๆเล่นให้ดูหน่อยนะครับ เล่นแบบทุนน้อยๆแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปให้ชมหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูนะครับ เล่นให้ทุกๆคนดูเลยนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมได้กำไรนะครับ ผมจะวางทบขึ้นไปนะครับ ผม ถ้าได้กำไรผมก็จะวางทบทุนขึ้นไปนะสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าหลักครับผมน้ำเงินมา2แล้วไม่มีทางขึ้นไป3แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็รอบนี้ก็จัดไปที่ banker เลยนะครับ 1,000มาชมกันนะครับ เขาไพ่รูปแบบ2ตัด2นะครับ หรือเขาไพ่ หยีตุ้ยเออร์นะครับ ผมมาดูกันโอเคของเรา8แต้มครับตอนนี้ก็ชนะอีก1ตา นะครับ ชนะไปอีก1ตา ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ ห้องแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ถ้าเจอห้องแบบนี้ให้รีบเข้าไปเล่นทันทีเลยนะครับ ให้รีบเข้าไปเล่นทันทีเลย โอเคนะครับ ก็สังเกตนะครับ ผมจะเล่นดักเสมอไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าเขาไพ่แบบนี้เนี่ยเขาไพ่2ต่อ2นะครับ หรือเขาไพ่หยีตุ้ยเอ้อนะครับ มีโอกาสไทยเกมสูงพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบเขาไพ่ที่ลงคู่กัน นะครับ ผมเขาไพ่ที่มันลงคู่กันโอกาสทายเกมนี้แน่นอนครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ผมกลัวจะตัดน้ำเงิน ผมก็จัดแดงไปเบาๆก่อนละกัน นะครับ ก็มาชมกันโอ้โหของเขา6แต้มของเราเปิดมา3นะครับ ขอบเข้า นะครับ ผมตอนนี้ก็แพ้ไปนะครับ ผมก็แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในการเล่นบาคาร่า นะครับ ผมใครที่สนใจเทคนิคต่างๆนะครับ ผมก็ลงเทคนิคต่างๆไว้เยอะพอสมควรก็ไปย้อนดูคลิปวิดีโอผมได้นะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนเหมาด้วยนะครับ ผมก็ใครสนใจเทคนิคก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ผมก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ต้องอายกันไม่รู้ก็เท่ากับเสี่ยงนะครับ ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณไปเล่นบาคาร่าเนี่ยคุณก็จะมีแต่เสียกับเสีย นะครับ โอเค สังเกตจากเขาไพ่บาคาร่านะครับ ผมสังเกตจากกราฟหลังนะครับ จะเป็นรูปแบบ1ตัด1ละ แล้วก็เขาไพ่บาคาร่ารองนะครับเขาไพ่บาคาร่าโป่งเขาไพ่บาคาร่าทึบและเขาไพ่บาคาร่าไม้ขีดนะครับ น้ำเงินมา3แบบนี้ นะครับ ผมจัดไปที่ banker ทันทีนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตัดสินใจของผมนะครับของเขา2แต้มของเรา7แต้มตานี้ก็ชนะไป นะครับตานี้ก็ชนะไปอีก1ตาเนาะ นะครับ แล้วก็ใครที่ยังใช้สูตรบาคาร่าอยู่นะครับ สูตรโกงบาคาร่านะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกๆคลิปวิดีโอเลยนะครับ ว่าสูตรโกงบาคาร่าไม่มีอยู่จริง นะครับ สูตรโกงบาคาร่าไม่มีอยู่จริง ใครจะเชื่อก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมย้ำไว้ทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับ ว่ามันไม่มีอยู่จริง นะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ รอบนี้น้ำเงินมา2แดงมา1ผมก็จัดไปที่สีน้ำเงิน player เลยนะครับ สังเกตจากกราฟหลักนะครับ ที่เมาส์ผมชี้นะครับ จะเป็นรูปแบบปิงปองแล้วนะครับ ผมคาดว่าจะเป็นปิงปองยาวนะครับ ผมก็มาดูกันนะครับ ว่าจะเข้าปิงปองจริง ๆ หรือเปล่า มีสิทธิ์ตัดอยู่เหมือนกันนะครับของเราแต้มเดียวโอ้โหของเรา3แต้มของเขา7แต้มนะครับโอเคตานี้ก็แพ้ไปนะครับ ผมตาไหนไม่มั่นใจก็ลงเบาๆนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะ โอเค ให้ทุกคนสังเกตดูนะครับ สังเกตจากตรงนี้ดูนะครับ ดูเขาไพ่บาคาร่านะครับ ทั้ง3เขาไพ่บาคาร่านะครับ แล้วก็สังเกตจากกราฟหลักควบคู่ไปด้วยแล้วเนี่ย สังเกตครับเขาไพ่บาคาร่าโป่งเขาไพ่บาคาร่าทึบนะครับ น้ำเงินมา2แล้วนะครับ เขาไพ่บาคาร่าไม่ขีดออกแดงนะครับ น้ำเงินมา2แบบนี้นะครับ ให้แทงไปที่ player นะครับ สีน้ำเงิน แล้วผมดูจากกราฟหลักแล้วด้วยเนี่ย สีแดงมา2ครับ มาไม่เกิน3แน่นอนนะครับ จากสถิตินะครับ เขาไพ่บาคาร่า roadmap นะครับ หรือเขาไพ่บาคาร่าหลักก็ดูควบคู่กันไปนะครับเนาะ โอเคของเรา8แต้มนะ ถือว่าสวยงาม ยังไงเปิดมาเรียบร้อยโกงเข้า2ใบของเขา0แต้มนะครับ ตานี้ก็ชนะไปอีก1ตา นะครับผมก็เป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับ ผมก็ถ้าดูควบคู่กันไปนะครับ หรือว่า กราฟรวมนะครับ หรือว่าเรียกกันว่าการดูกราฟรวมนะครับผม แล้วก็ใครที่ยังหลงเชื่อสูตรนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสูตรไม่มีจริงนะครับทำไมถึงไม่มีจริงครับ คุณลองคิดนะครับ ในแง่ความเป็นจริง นะครับ คิดในแง่ความเป็นจริง ถ้าสูตรมีจริงนะครับไอ้พวกที่บอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับตัวดีมากๆเลย 90% นะครับ โอกาสชนะ 90 โอกาสชนะ 100% นะครับ ผมถามหน่อยนะครับ ถ้าสูตรมีจริงนะครับ ป่านนี้คนรวยกันไปทั้งประเทศแล้วจริงไหมครับ นะครับ ถ้าสูตรมีจริงก็คงรวยกันไปทั้งประเทศแล้วนะ ป่านนี้ก็กระจุยกระจายไปแล้วนะครับผม ก็มาดูกันต่อนะครับ ก็เริ่มงมงายแล้วก็ตาสว่างกันนะครับ อยู่กับความจริงเท่านั้นนะครับผม ถ้าคุณมีเทคนิคนะครับ คุณจะเล่นเว็บไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งสูตรเลยนะครับ ถ้าคุณมีเทคนิคนะ โอเคของเรา8แต้มนะครับ รอบนี้ผมแทงตามสีที่มากกว่านะครับ น้ำเงินมา2ก็จัดไปที่ player นะครับผม ก็ทีนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ก็อธิบายไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนดู เยอะๆนะครับ ได้ศึกษากันเยอะๆจะได้เอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม ตอนนี้น่าชนอยู่เหมือนกันนะโอเคนะครับ ในส่วนของตอนนี้ผมก็จัดไปที่ banker นะครับ500นะครับ สังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าหลักครับ รอบนี้ผมจะไม่ดูตามสีนะครับ เพราะว่าสีน้ำเงินมา2สีแดงมา1ก็จริงนะครับ แต่ผมดูกราฟหลักควบคู่ไปด้วยแล้วเนี่ยนะครับ หรือเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับ สีน้ำเงินมาไม่เกิน3เหมือนกันนะครับ หรือว่ารอบนี้จะมา ได้อยู่นะครับ เกือบไปนะของเรา9แต้มนะครับผมก็ชนะอยู่นะครับ เห็นไหมครับเขาไพ่แบบนี้นะครับเขาไพ่บาคาร่าแบบนี้นะครับ ออกมาไม่เกิน3อย่างแน่นอนนะครับ เลือกห้องที่ดีนะครับ ก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม ก็นะครับผมเลือกห้อง2ตัด2นะครับ ค่อนข้างจะเล่นง่าย หรือว่าเลือกห้อง1ตัด1นะครับ หรือว่าเขาไพ่ปิงปองนั่นเอง นะครับผมก็จัดไปกันต่อนะครับ ในส่วนของตานี้ผมใช้เทคนิคแทงตามสีที่มากกว่านะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ออก1ตัด1เหมือนกัน หรือว่าจะตัด2ก็มีนะครับ ผมก็จัดไปที่ player เบาๆ300นะครับผมจัดไปที่ player เบาๆ300 บาทนะครับผม ก็มาชมกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกว่าเทคนิคผมดีที่สุดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเทคนิคผมดีที่สุดตอนนี้ชนไปนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเทคนิคผมดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเทคนิคของผมไม่ได้จะเอาชนะบาคาร่าได้ 100% เหมือนกันนะครับ ไม่ได้จะเอาชนะบาคาร่าได้ 100% เหมือนกัน แต่จะเพิ่มโอกาสการเอาชนะบาคาร่าให้ทุกๆคนอย่างแน่นอน นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมเอามาสอนกันแบบฟรีๆเลยนะ โอเคนะใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเล่นบาคาร่าอยู่เป็นประจำนะก็ลองเอาไปใช้กันดู นะครับผมไม่ห่วงแน่นอนผมไม่เคยคิดค่าเทคนิคนะครับไม่เหมือนสูตรบาคาร่าครับสูตรบาคาร่ากว่าคุณจะได้สูตรก็ต้องเสียค่าสูตรอีกไหนจะเติมเครดิตสูตรอีก มีแต่เสียกับเสียเอาไปเล่นไม่พอเอาไปเล่นก็ไปเสียอีกนะฮะ เสียอย่างเดียวนะครับไม่มีกำไรอ่ะไม่มีกำไรเลยนะครับพาคุณเสียอย่างเดียวสู้คุณเอาเทคนิคผมไปนะครับผมสอนแบบฟรีๆผมไม่เคยเก็บตังค์นะครับผมไม่เคยเก็บตังค่าเทคนิค นะโอเคตอนนี้ก็เสียไปนะครับถ้ามีทาเกมออกอย่างเมื่อสักครู่นี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมแนะนำให้หยุดดูเกมเนาะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับให้หยุดดูเกมก่อนนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะทบไปที่ banker ละกัน นะครับดูจากเขาไพ่บาคาร่านะครับเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับในส่วนของรอบนี้นะครับผมจะอ่านเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับผม ซะส่วนใหญ่นะเพราะว่ารูปแบบห้องแบบนี้นะครับเป็นเขาไพ่2 ตัด 2นะครับค่อนข้างจะเล่นง่าย นะครับเขาไพ่บาคาร่ารองในส่วนของห้องนี้นะครับในส่วนของห้องนี้เท่านั้นนะครับที่ผมบอกไปในส่วนของห้องนี้เท่านั้นดูเป็นการตัดสินใจก็พอนะครับเขาไพ่บาคาร่ารองในส่วนของห้องนี้นะเพราะว่ากราฟหลักเนี่ยมาค่อนข้างดีมากๆนะครับถ้าเราเลือกห้องดีกราฟหลักนี่สวยมากๆโอ้โหน้ำเงินมา9เลยว่ะ ของเรา3แต้มตอนนี้โดนไปนะฮะ หน้าแทงตามสีนะถ้าเมื่อกี้แทงตามสีก็ได้แล้วนะครับน้ำเงินมา2ไม่เป็นไรครับผมก็ เสียไปเยอะพอสมควรนะครับถ้าเสียก็ นะครับก็วางทบเข้าไปนะครับสไตล์เซียนเหมานะครับตานี้นะครับยังไงก็แดงแน่นอน นะครับเพราะว่าอะไร สังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าหลักครับอย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าน้ำเงินนะครับออกมาไม่เกิน3นะครับออกมาไม่ขออภัยครับไม่เกิน2นะครับมากสุดแค่2ตานะครับน้ำเงิน ไม่มีทางที่จะออกมา3เลยนะครับก็จัดไปที่ banker นะครับเต็มกำลังเลยนะครับในส่วนของตานี้แล้วก็ดูจากเขาไพ่บาคาร่ารองด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกสีแดงมา2สีน้ำเงินมา1แบบนี้ก็แทงตามสีไปด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่ง ในการตัดสินใจนะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์โอกาสการเอาชนะบาคาร่านะครับผมก็มาดูกัน นะว่าจะออกแดงหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยถ้าไม่ออกแดงก็ น่าแหกเหมือนกันนะครับในส่วนของตานี้เปิดมา5แต้ม ของเราเท่าไหร่ ดึงมา3แต้มทรงเริ่มไม่ดีแล้วครับ โอเคสวยดีเหลือ2แต้มนะครับผมโกงเข้าก็ได้นะครับอย่างนี้เรียบร้อยนะครับก้าวหลังโอ้โหเกือบไปนะฮะ ได้อยู่นะในส่วนของตานี้นะฮะก็จัดไปเต็มๆนะครับผมหมดหน้าตักเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อสักครู่ผมใช้เทคนิคแทงตามสีที่มากกว่านะครับสีแดงมา2นะครับสีน้ำเงินมา1ก็แทงไปที่ banker นะครับ เหมือนเดิมครับสีแดงมา2แบบนี้ก็จัดไปที่ player ทันทีนะครับผม จัดไปที่ player ทันทีเพราะว่าอะไรนะครับมามากสุดแค่2ตาครับห้องแบบนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ ห้องแบบนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับเดี๋ยวตานี้จะเป็นตาสุดท้ายของผมแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำไรมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมจาก500ก็เดินทางมาไกลพอสมควรแล้ว เทคนิคอีกอย่างของเซียนเหมาก็คือนะครับได้แล้วถอนครับได้แล้วถอนฟังคำผมไว้นะครับได้แล้วถอนครับเล่นให้รู้จักเลิก นะครับได้น้อยดีกว่าเสียนะครับท่องเอาไว้ในใจนะครับ ถ้าคุณเอาเทคนิคผมไปใช้ยังไงก็ได้ครับผมตอนนี้ก็ชนะไปนะครับผม เห็นไหมครับก็เลือกห้องดีๆนะครับก็จะเล่นง่ายแบบนี้นะครับในส่วนของวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ